สวัสดีแฟนๆรายการทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Diary Horror ในวันนี้ผมก็ได้หยิบยกเรื่องเล่าหนึ่งที่ส่งมาจากคุณมิโกะ นำมาเล่าให้ฟังกัน กับเรื่อง ร้านสะดวกผี โดยเรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า มิโกะ เป็นผู้หญิงอายุ 25 ปีเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น เธอทำงานอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นย่านโตเกียว โดยตัวของร้านนั้นจะตั้งอยู่ติดกับถนนในซอยชุมชนเก่า เวลาในการเปิดทำการนั้นจะไม่ได้เปิดตลอด 24 ชั่วโมง และร้านสะดวกซื้อนี้ก็เพิ่งจะเปิดกิจการมาได้1 เดือน และมิโกะก็เพิ่งจะเข้ามาทำงานได้เพียง 4 วัน ตกดึกวันหนึ่ง มิโกะกับเพื่อนอีกคนก็กำลังยืนนับเงินอยู่เพื่อที่จะเตรียมปิดร้าน ส่วนเพื่อนอีก3คนนั้นก็อยู่ข้างหลังร้านกำลังจัดของแพ็คของกัน มิโกะก็นับเงินไปเรื่อยๆ แต่เพื่อนอีกคนนั้นนับเสร็จก่อนเลยขอไปหลังร้านก่อน ผ่านไปครู่เดียวมิโกะก็ได้ยินเสียงเพื่อนตะโกนมาจากข้างหน้าร้านว่า เอ้ยมิโกะจัง เสร็จหรือยังนะ พวกเราเสร็จกันหมดแล้ว มิโกะก็ตบคำรับไปแล้วก็รีบนับเงินจนเสร็จ แล้วก็รีบเดินไปหลังร้านเพื่อที่จะสับคัทเอาท์ไฟและก็สะพายกระเป๋ากลับบ้าน ในจังหวะที่มิโกะจะสับคัทเอาท์ไฟ มิโกะก็เห็นว่า มีเพื่อนคนหนึ่งกำลังก้มๆเงยๆอยู่ตรง shelf ของ ถัดจากห้องล็อกเกอร์ไป ซึ่งไฟส่วนใหญ่ในร้านก็ถูกปิดหมดแล้ว มิโกะเลยมองเห็นเพื่อนคนนั้นไม่ค่อยชัด มิโกะเลยตะโกนถามไปว่า ใครน่ะ อิสกิเหรอ ยังเติมของไม่เสร็จหรือไง กลับก่อนเถอะ ค่อยมาเติมต่อพรุ่งนี้ จะสับคัทเอาท์แล้วนะ เพื่อนคนที่ก้มๆเงยๆอยู่ตรง shelf นั้นไม่ตอบ มิโกะจึงพูดขึ้นว่า งั้นไปรอหน้าร้านก่อนนะ เสร็จแล้วก็สับคัทเอาท์แล้วก็ตามออกมาล่ะ เพื่อนคนนั้นเงียบ มิโกะจึงเดินออกไปรอข้างหน้าร้านกับเพื่อน แต่พอมิโกะเดินมาถึงหน้าร้านก็พบว่า เพื่อนทุกคนนั้นออกมารอมิโกะกันหมดแล้ว เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มก็เอ็ดขึ้นมาว่า ออกมาคนสุดท้ายทำไมไม่สับคัทเอาท์ มิโกะก็หน้าถอดสีทันทีจนเพื่อนๆต้องถามกันว่าเป็นอะไรไหม มิโกะเลยถามเพื่อนกลับไปว่า ไม่มีใครแล้วแน่นะ เพื่อนอีกคนในกลุ่มก็หยิบใบรายชื่อเข้ากะมาให้มิโกะดู แล้วมิโกะก็พบว่ามีกันแค่นี้จริงๆพร้อมทั้งเพื่อนทุกคนก็ย้ำว่า มิโกะนั้นออกมาเป็นคนสุดท้ายจริงๆนั่นคือเหตุการณ์แรก เหตุการณ์ต่อมา ตอนนั้นเป็นช่วงพักเบรก มิโกะก็กำลังนั่งกินข้าวพร้อมกับดูรายการโปรดในมือถือซึ่งตรงบริเวณที่มิโกะนั่งอยู่นั้นจะเป็นหลังร้าน ถัดออกไปจะเป็นโพรงหญ้ารกและก็กำแพงตึกบริษัท ระหว่างที่มิโกะกำลังนั่งหัวเราะตอนดูรายการอยู่นั้น สัมผัสหูของมิโกะ ก็เหมือนจะได้ยินเสียงหัวเราะแทรกมาตลอด ทีนี้มิโกะเลยลองพยายามตั้งใจฟังแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงหัวเราะนั้น มิโกะเลยแกล้งหัวเราะแบบปลอมๆขึ้นมาว่า ฮ่าฮ่า แล้วมิโกะก็ได้ยินเสียงหัวเราะเฮอะเฮอะ แทรกขึ้นมาจริงๆเสียงนั้นดังออกมาจากโพรงหญ้ารกที่อยู่ถัดจากมิโกะไป ได้ยินเพียงแค่นั้นก็รีบเก็บของเข้าไปทำงานต่อทันที นั่นคือเหตุการณ์ที่สอง เหตุการณ์ต่อมาก็เกิดขึ้นในช่วงที่มิโกะกำลังพักเบรกเหมือนเดิมในระหว่างกินข้าวมิโกะก็เกิดปวดท้องเบาได้เดินตรงไปเข้าห้องน้ำพอเข้ามาได้ก็นั่งทำธุระไปได้สักพัก อยู่ๆมิโกะก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของใครสักคนเดินมาหยุดอยู่ตรงบริเวณหน้าห้องน้ำ มิโกะก็เลยถามไปว่า ใครน่ะ เงียบ ไม่มีเสียงตอบกลับมาแต่อย่างใด มิโกะก็เลยพูดขึ้นว่า รอก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จเลย แล้วสักพักมิโกะก็ได้ยินเสียงบิดลูกบิดแกลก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  มิโกะก็ตกใจเลยพูดออกไปว่า เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่เข้าใจเหรอ ว่ายังไม่เสร็จ หัดมีมารยาทหน่อยสิ หลังจากนั้นเสียงบิดลูกบิดก็เงียบหายไปแต่เสียงฝีเท้านั้นยังคงเดินวนไปวนมาอยู่ในห้องน้ำ มิโกะเลยตะโกนออกไปว่า เฮ้ย ถ้าจะมาแกล้งกันแบบนี้ก็ให้มันน้อยๆหน่อยนะ แบบนี้ไม่ตลกเลย แล้วเสียงฝีเท้านั้นก็เงียบหายไป มิโกะก็นั่งฟังอยู่แบบนั้นนานพอสมควร แต่ก็เงียบ ไม่มีเสียงฝีเท้านั้นแล้ว มิโกะก็เลยเดินออกจากห้องน้ำมากะว่าจะเดินเข้าไปบอกเพื่อนคนที่มาแกล้งหน่อยว่าแกล้งแบบนี้ไม่เอานะ แต่ในจังหวะที่มิโกะเปิดประตูออกมานั้นก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้มิโกะต้องขนลุกยืนชะงักอยู่หน้าห้องน้ำสิ่งนั้นก็คือประตูห้องน้ำด้วยความที่เป็นห้องน้ำเก่ารวมทั้งประตูเวลาที่เปิดปิดมันจะมีเสียงเอี๊ยดดังมาก แต่ก่อนหน้านี้ในห้องน้ำเสียงฝีเท้าที่มิโกะได้ยินนั้น มันไม่มีเสียงเปิดประตูนำเลย รวมถึงตอนที่เสียงฝีเท้านั้นเงียบไปก็ไม่มีเสียงเปิดประตูเช่นกัน มิโกะเดินหน้าซีดเข้าไปในร้าน แล้วในร้านตอนนั้นทุกคนก็ยุ่งกันมือเป็นระวิง แล้วใครจะเอาเวลาที่ไหนมาแกล้ง เหตุการณ์ทั้งหมดนั้นมันหมายความว่ายังไง นั่นคือเหตุการณ์ที่ 3 เหตุการณ์ต่อมามิโกะกับเพื่อนอีก4คนก็กำลังรีบปิดร้านเพื่อที่จะกินเลี้ยงกันที่ร้าน ทางเจ้าของร้านก็มาด้วย เวลาในตอนนั้นก็สัก1 ทุ่มกว่าๆมิโกะก็หิ้วถุงขยะออกมาทิ้งข้างๆร้าน ในจังหวะนั้นเอง หางตาของมิโกะก็ไปสะดุดเข้ากับชายคนหนึ่งสวมเสื้อเก่าๆนั่งหันหลังอยู่ใกล้ๆกับถังขยะ แวบแรกมิโกะก็คิดว่า homeless แต่พอมิโกะทิ้งขยะลงถัง ชายคนนั้นก็ลุกขึ้นยืน มิโกะก็เลยมองที่ชายคนนั้น และก็ตั้งท่าเดินถอยหลังเผื่อว่าอาจจะเกิดเหตุไม่คาดคิด มิโกะจ้องมองไปที่ชายคนนั้นแบบไม่คลาดสายตา แล้วชายคนนั้นก็ค่อยๆหันหน้าเข้ากำแพงร้าน แล้วสิ่งที่ทำให้มิโกะต้องช็อกจนแทบหมดสติก็คือ ชายคนนั้นพอหันหน้าเข้ากำแพงร้านก็เดินทะลุกำแพงหายเข้าไปต่อหน้าต่อตามิโกะ ภาพที่เห็นอยู่นั้นทำให้มิโกะแทบจะล้มทั้งยืน จนเพื่อนอีกคนเดินมาเห็นเลยประคองไว้ได้ทัน และนั่นคือเหตุการณ์ที่ 4 เหตุการณ์สุดท้ายเรียกได้ว่าหลังจากที่มิโกะเจอก็ลาออกเลยทันที โดยวันนั้นเป็นวันเทศกาลของญี่ปุ่น มิโกะกับเพื่อนๆก็ขับรถออกมาเที่ยวเล่นกัน เวลาในตอนนั้นก็สัก3 ทุ่ม เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มก็บอกกับทุกคนว่า นี่ พอดีเจ้าของร้านเขาซื้อสาเกมาให้พวกเรานะ อยู่ในตู้เย็นหลังร้านน่ะ วันนี้จะไปต่อที่บ้านไหมล่ะ ถ้าไปก็แวะไปเอาสาเกที่ร้านก่อน ทุกคนก็เลยตกลงกันว่าจะไปเอาสาเกที่หลังร้านก่อน แต่ทว่ามิโกะก็พยายามปฏิเสธทุกทางที่จะเข้าใกล้ร้านในตอนกลางคืน ตั้งแต่เจอเรื่องแปลกๆทั้งหมดมา มิโกะก็พยายามปิดร้านให้ไว และก็รีบกลับออกมาก่อนใครเพื่อน เพราะกลัวว่าจะได้เห็นอะไรเพิ่มอีก พอเพื่อนขับรถมาถึงหน้าร้าน มิโกะก็ขอรออยู่บนรถ เพื่อนก็พยายามดึงแขนมิโกะแล้วก็พูดว่า ไม่เอานะ ลงมาด้วยกันหน่อย แต่มิโกะก็พูดเสียงแข็งว่า ไม่เอา ไม่ลง เพื่อนๆเลยต้องจำใจปล่อยมิโกะรอบนรถ มิโกะก็นั่งเล่นมือถือไปเพลินๆ ผ่านไปได้สักพัก มิโกะก็ได้ยินเสียง ก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อก เหมือนว่าเพื่อนกำลังเคาะกระจก มิโกะก็คิดในใจว่า บอกไปแล้วว่าไม่ลง ก็ยังจะคะยั้นคะยออยู่นั่น มิโกะก็เลยเบือนหน้ามองไปที่กระจก กะว่าจะแลบลิ้นปลิ้นตาใส่เพื่อนที่มาตื้อ แต่ทว่าพอมิโกะหันหน้ามองไปที่กระจก สิ่งที่มิโกะเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือ ชายสวมเสื้อเก่าๆคนเดิมกำลังยืนเคาะกระจกอยู่ในขณะนี้ แต่ทว่าใบหน้าของชายคนนั้นกลับขาวโพลนไม่มีปากไม่มีจมูก ไม่มีตาไม่มีอะไรเลย เป็นใบหน้าโล้นๆ มิโกะเห็นเพียงเท่านั้นก็หลับตาปีแหกปากกรี๊ดดังลั่นจนเพื่อนทุกคนได้ยินเสียงกรี๊ดดังออกมาจากรถ เพื่อนทุกคนเลยรีบวิ่งออกมาดูอาการมิโกะ มิโกะในตอนนั้นเอามือกุมขมับนั่งกอดเข่าอยู่บนรถ เพื่อนทุกคนก็พากระจับตัวมิโกะแล้วก็มุงดูอาการ มิโกะก็ค่อยๆหลีตามองแล้วก็กวาดสายตามองไปรอบๆ เพื่อนทุกคนก็ต่างพากระจับตัวมิโกะและก็ลุมถามว่าเป็นอะไร มิโกะก็ได้แต่สั่นกลัวแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องในจังหวะที่มิโกะกำลังก้มหน้าอยู่นั้น มิโกะก็ต้องช็อกจนตัวแข็งทื่อเนื่องจากตรงบริเวณใต้หว่างขาของเพื่อนคนหนึ่ง มีใบหน้าโล้นๆขาวซีดของชายคนนั้นกำลังจ้องมองมาที่มิโกะ มิโกะในตอนนั้นเหมือนตกอยู่ในภวังค์ขยับตัวไม่ได้แล้วก็ตาเบิกโพลง เพื่อนๆทุกคนก็ตกใจพากันเขย่าตัวมิโกะแล้วก็ถามว่าเป็นอะไร มิโกะชาไปทั้งตัวสมองในตอนนี้นั้นไม่รับรู้อะไรอีกแล้วก่อนที่มิโกะจะหมดสติไป มารู้สึกตัวตื่นอีกทีก็ตอนที่แม่มาปลุก แม่ก็เล่าให้ฟังว่าเพื่อนขับรถมาส่งที่บ้าน มิโกะก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟังแล้วก็โทรไปลาออกกระทันหันกับทางร้านทันที แล้วหลังจากนั้น3 วันมิโกะก็บินกลับมาหาพ่อที่ไทย จนถึงทุกวันนี้มิโกะก็ยังคงหาคำตอบไม่ได้กับเหตุการณ์นั้น ชายไร้หน้าคนนั้น เขาเป็นใคร และต้องการอะไรจากมิโกะ แต่ถ้าให้ผมออกความเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมว่าชายไร้หน้าคนนั้นเขาอาจจะแค่หิว หรือไม่ก็แค่มาทักทายเพราะเห็นว่ามิโกะนั้นเป็นคนที่มาจากต่างแดน แต่ท้ายที่สุดผมก็คงพูดได้แค่ว่า ถ้าผมเจอแบบนี้ ผม ก็คงลาออกเหมือนกัน เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบ ขอให้ทุกท่านรับชมรับฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากผมและทีมงาน แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆกัน ยังมีเรื่องราวหลอนๆอีกมากรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ